สวัสดีครับวันนี้ผม COACH SITH ก็จะพามาดูต้นกล้วยที่ออกปลีกล้วยนะครับ ว่า ปลีกล้วยก่อนจะออกมาจากต้นรูปร่างจะเป็นยังไงนะครับ แต่บางคนถ้าเคยเห็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ บางคนไม่เคยเห็นก็ผมก็ได้ถ่ายมาให้ดูนะ ปลีกล้วยที่ออกมาจากต้นกล้วยนะครับ จะออกมาจากทางปลายต้นเลยนะครับ ก็ จะมีลักษณะคล้ายๆดอกจำปีนะครับ แต่ใบก่อนที่จะออกก็จะมีลักษณะคล้ายๆหางปลาโผล่ขึ้นมาก่อน ก็ตั้งแต่ปลูกกล้วยมาครบหนึ่งปีหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีก็เพิ่งจะสังเกต ดูแบบอย่างจริงจังนะครับ ว่าปลีกล้วยออกมายังไงนี่นะครับนี่ที่ผมซูมเข้าไปดู ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆหางปลา พอหางปลาโผล่ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นปลี กล้วยออกมาแบบนี้นะครับแหลมๆแบบนี้ครับ คล้ายๆดอกไม้อยู่นะครับ ดอกจำปาจำปีแบบนี้เลยครับ คล้ายๆกัน ต้นที่เขาจะออก ปลีก็ อายุก็ประมาณหนึ่งปีนะครับ ประมาณหนึ่งปี แต่มาดูปลีก่อนนะครับนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ตรงปลายเขาก็ จะคล้ายๆหางปลาที่ผมบอกนะครับแหลมๆสีแดงอ่อนๆอมเขียวนะครับ เขียวเวลาเขาแก่แล้ว ก็จะออกสีแดงเลย สีแดงๆเลือดหมูนิดนึง นี่ครับก็ ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าบางคนก็ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นก็จะได้รู้ว่าเวลาออกนี่เป็นยังไง ร่างแบบไหน นี่ครับอันนี้ก็อีกอันหนึ่ง ใบออกมาตอนแรกก็จะกลมๆนะครับเล็กๆกลมๆไม่ได้เป็นก้านยาวออกมานะเพราะว่าที่เป็นก้านนั่นก็คือว่ายังไม่ไม่ยังไม่ออกปลีนะครับ ถ้าออกมาสั้นๆก็เตรียมดูได้เลยว่าอ่ากล้วยพร้อมที่ออกปลีแล้ว นี่ครับอันนี้ก็อีกหนึ่ง ปลีนะครับ แต่ สังเกตดูนะครับใบกล้วยที่นี่จะ ไม่ไม่แบบว่าเป็นแผ่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าลมที่นี่แรงมากค่อนข้างจะแรงเพราะอยู่กลางทุ่ง นี่ลักษณะแบบนี้ ปลีกล้วยก็สามารถนำไปทำอาหารได้นะครับ แต่อย่าเพิ่งไปตัดต้องให้เขาออกให้ให้สุดปลีก่อนนะครับ เราถึงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ถ้าเราไปตัดเลยมันก็เสียของ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะครับ นี่นะครับพอออกปลีมาแล้ว ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้เลยครับ ออกปลีมาสี กาบสีแดงๆอ่อนๆแบบนี้นะครับ แล้วจะมีลูกเขาซ่อนอยู่เนี่ยตาม กาบปลี แล้วเขาก็จะออกมาเป็นลูกใหญ่ให้เรานะครับเราก็ต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลให้สมบูรณ์ ตามไปดูนะครับข้างหน้า ดงกล้วยนี่ก็จะอยู่กลางทุ่งนานะครับกลางทุ่งนาบรรยากาศดีมากเลยนะครับอากาศเย็นๆเย็นสบายๆก็จะมาทำช่วงวันหยุด นะครับวันหยุดหลังจาก เลิกงานมาแล้วก็แวะมา ทำเฉพาะวันหยุดเท่านั้นนะครับ ก็มีทำนาอยู่ตรงกลางแล้วก็ทำ ปลูกกล้วยรอบๆนี่นะครับใบที่คล้ายๆหางปลานี่ครับ อยู่ด้านบน นี่ปลีที่สมบูรณ์มากก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อวบใหญ่ ยาวนะครับ